ก็สวัสดีกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการหา หรือว่าค้นหารูปภาพเก่าๆที่เราเคยถ่ายเอาไว้นะ แล้วก็หากันไม่เจอนะครับ เพราะว่าในในตัว Google Chrome เนี่ย มันจะมีตัว Photo นะครับเขาจะเก็บภาพ พอเราถ่ายภาพปุ๊บบันทึกอยู่ในเครื่องเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็จะไปอยู่ในใน Photo ของ Google Chrome ทันทีเลยนะครับ เราสามารถที่จะไปหาตรงนั้นได้นะครับ วันนี้วิธีหานะครับก็ ใครที่ใช้ Gmail ของ Google หรือว่าใช้ Google Chrome อะไรอยู่แล้วเนี่ยมีมีบัญชีของ Google อยู่แล้วนะครับ นะครับ ก็ให้เรามาติ๊กตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เพราะว่าในโทรศัพท์มือถือของทุกคนเนี่ยจะต้องมีจะต้องมี ตัวนี้อยู่นะในส่วนของ Google นะครับครับ ก็ให้เราติ๊กเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ Google นะครับ ในส่วนที่ผมจะแนะนำก็คือตัวนี้ นี่ตัวนี้นะครับ รูปภาพเก่าๆเนี่ย ถ่ายไว้หกเดือนที่แล้ว ปีที่แล้ว ปีครึ่งหรือว่าสองปีเนี่ย มันจะรวมอยู่ในนี้เลยนะครับ ไม่ว่าเราจะลบออกไปจากเครื่องแล้วก็จะอยู่ในนี้อยู่นะครับ ก็ให้เราติ๊กเข้าไปเลยนะครับตรงนี้ นี่มาดูกัน นี่ก็จะเป็นภาพที่ว่าเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับก็คือเห็นไหมครับหนึ่งปีผ่านมาแล้วนี่ นี่นี่ภาพนี้เป็นภาพหนึ่งปีผ่านมาแล้วนะครับ อ่านะครับ แล้วก็มันก็ยังจะมีภาพที่ว่าเมื่อไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวก็ ถ้าถ้าตรงเนี้ย ตรงนี้เราสามารถที่จะ ที่จะ คลิกตรงนี้ได้เลยนะสมมติว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ครับ นี่ครับหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะเลื่อนเลื่อนดูถัดไปได้เรื่อยๆนะครับ คราวนี้ ถ้านะครับถ้าถ้าเราต้องการหาตรงนี้เราก็หาได้นะเพราะว่ามันจะขึ้นมาเป็น เขาเรียกกันไงเป็นวันเป็นเวลาเลยมันนี่สิบสามกคนะครับเดี๋ยวจะเลื่อนให้ดู นี่ก็ตั้งแต่มิถุนายนนะครับก็คือน่าจะปีนี้นะครับน่าจะปีนี้ นี่ส่วนนี้ก็กุมภาพันธ์นะครับกุมภาพันธ์ก็ไปดูว่าเนี่ยมันตั้งแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีนี้เหมือนกันนะครับปีนี้เหมือนกัน คือภาพเนี่ยว่าว่าถึงเราจะโหลดมานะโหลดมาจากจากไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะมาเก็บอยู่ในนี้หมดเลยเราสามารถที่จะนำภาพพวกนี้ ไปใช้ใหม่ได้แล้วก็ ค้นหารูปภาพเก่าๆเนี่ย ของเราเนี่ย เอาไปเอาไป เอาไปใช้ใหม่ได้อีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็ประมาณนี่ เมื่อปีแล้วตุลาปีสองพันยี่สิบสองไหมครับนี่ อันนี้กันยาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มันก็จะมียังอีกเยอะนะครับ อันนี้ก็คือปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วนี่ ยี่สิบเจ็ด กันยาปี สองสิบสอง ครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับว่าใครนะที่หาภาพเก่าๆของตัวเองไม่เจอเนี่ย ให้ทำตามนี้เลยนะครับ รับรองว่าภาพเก่าๆที่เคยถ่ายไว้เนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วหรือว่า สอง ปีเนี่ยน่าจะหาเจอแน่ภายใน สอง ปี สอง ปี หรืออาจจะ สอง ปีขึ้นไปก็ได้นะครับ ก็ยังจะหาเจออยู่ในนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ว่าแนะนำว่าถ้าเกิดภาพไหนที่ว่าเราไม่ต้องการใช้แล้วนะ ที่ว่ามันมันมันไม่ใช่เป็นภาพของเรานะ ก็ให้เรา ย้ายออกไปก็ได้นะครับนะครับ ย้ายออกไปนะครับ ก็จะเป็นการประหยัดเนื้อที่ของตัว Photo เนี่ยของ Google เนี่ยได้มากนะครับ ครับวันนี้ผมก็นะครับแนะนำนะครับแนะนำไว้ ไว้ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ สำหรับวิธีการหา ภาพนะครับ วิธีการหาภาพ นะครับ เก่าๆของเราเนี่ยนะครับ นะครับ ก็ให้เรามาหาตรงนี้นะครับ ตัวเดียวเลยรับรองว่าจบนะครับครับ ก็ได้รับฟังขอบคุณนะครับสำหรับผมนะครับที่ติดตามมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ